1เทคนิคปั้นช่องยังไงให้มีผู้ติดตามแบบรวดเร็ว คลิปนี้มีคำตอบมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ วันก่อนครับมีคนมาปรึกษาผมเรื่องเกี่ยวกับการสร้างตัวตนใน TikTok เขาบอกกับผมว่าเวลาที่เขาลงคอนเทนต์เขาก็ลงคอนเทนต์ในสิ่งที่เขาอยากจะลงคิดอะไรได้ก็ลง ซึ่งสิ่งที่เขาพูดถ้าใครที่ฟังดูดีๆ จะเห็นว่าเขาลงในสิ่งที่เขาอยากจะลง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้ลงในสิ่งที่ลูกค้าอยากดูนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดมากๆ แล้วผมเอาสเก็ตบอร์ดอันเนี้ยไปจีบผู้หญิง พวกเราคิดว่าผมจะสามารถจีบผู้หญิงได้ไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยชอบอะไรกันบ้างครับแหวนเพชรกระเป๋า Hermès กระเป๋าชาแนลถ้าเกิดว่าผมเอากลยุทธ์ในสิ่งที่ผมชอบเป็นหลักไปจีบผู้หญิงสุดท้ายผมจะต้องอยู่คนเดียวเป็นโสดไม่สามารถมีแฟนได้ แต่ถ้าผมอยากมีแฟน ผมจะต้องรู้ให้ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาชอบอะไร แล้วเราก็เอาสิ่งนั้นน่ะไปเสิร์ฟสรุปแล้วเวลาเราทำคอนเทนต์สร้างตัวตนใน TikTok เราไม่ควรเอาสิ่งที่เราอยากพูด แต่สิ่งที่เราจะต้องทำการศึกษาก็คือว่าลูกค้าหรือตลาดหรือตอนนี้เทรนด์อะไรที่เราควรจะพูด แล้วทำให้คนอยากฟัง และนี่แหละครับคือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หลาย ๆ คนไม่สามารถที่จะสร้างตัวตนและประสบความสำเร็จได้ ลองเอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้ ถ้าชอบอย่าลืมกด repost กดบันทึกโพสต์และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ